เข้าไปครับ
โอ้ยเนี่ยแนวไหนอ้าว
ปาดโรยแบบนี้เลย
โอ้ย
เนี่ยพี่ทัศน์เนี่ยทำไมแบบ สั่งฝามาเนี่ยทำไมมันไม่เต็มเนี่ย แล้วมันจะพอไหมเนี่ยออเดอร์แสนกว่าขวดเนี่ยเข้ามาอาทิตย์นี้นี่สั่งของมาทำไมมันขาดอย่างเงี้ยเนี่ยมันไม่เต็มเนี่ย
ตอนนี้คือสินค้าเราน่ะขายดีมากครับเฮียขวดก็เข้าไม่ทันครับตอนนี้พี่ทัศน์สั่งทุกอย่างแล้วครับกำลังทยอยส่งมาครับเฮีย
ถ้าสั่งแบบนี้มันขาดแบบนี้ มันพอออเดอร์มามันจะหยุดชะงักนะนี่นะ
อ๋อครับเฮียครับรับทราบครับเฮียรับทราบครับ
จัดการดูดีๆเนี่ยแล้วปลาร้าแกลลอนเนี่ยทำไมมันโบอย่างนี้เนี่ย
อันนี้ก็พี่ทัศน์เพิ่งให้น้องไปบรรจุ90แกลลอนเมื่อเช้าครับเฮีย
เนี่ย ลังนี้สั่งมาเท่าไหร่นี่
อ๋อลังนี้สั่งมา1,500ครับเฮีย
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
นี่อย่างย่าย
อันนี้ ค่ะพ่อทั้งไข่มดแดงอยู่ ข้างโรงงานเฮาไหมค่ะ
ลังไข่มดแดง
แม่นค่ะ เฮาไปแง่ มาก่อยวะ
เป็นลังเลยเหรอ
แม่นค่ะ
อยู่ไหนนะ
นี่ค่ะอยู่ข้างโรงงานเฮานี่
ข้างโรงงาน
อยู่ต้นบักม่วงนี่มันเป็นอันมันเป็นใยอันขาวๆแล้วมันมี
แล้วมันกินได้หรือยังอ่ะ
ไข่พร้อม ป้าว่ามันต้องไข่ล่ะค่ะเพราะว่ามันเป็นอันใหญ่ ขาวๆแล้วแม่
เอาเหรอ
เฮา
เอา
ไปแง่บ่ค่ะเฮีย
แล้วมีไม้แหย่ไหมอ่ะทีนี้น่ะ
ป้าก็สิไปหามันเดี๋ยว
ป้าไปเตรียมอุปกรณ์ให้หน่อยแล้วทีนี้น่ะ
ได้ค่ะได้
อยากแหย่เองดิ แต่ว่าไม่เคยแหย่ไหม
โอ้มันบ่แง่ยากเขาเอาไม้เสียบเข้าไปก็แง่เลยค่ะเฮีย
เออเอาถ้าว่าบ่ยากเขาก็สิเฮ็ด
ค่ะเดี๋ยวป้าสิไปหาให้
ไหนไปดูสิไปดู
เดี๋ยวป้าไปหาไม้ให้
ไหนไปดูสิ ไหนล่ะอุปกรณ์เอ้า
โอ้เตรียมพร้อมเรียบร้อย
เตรียม
มันทำยังไงเนี่ย
ค่ะ
มันใส่อย่างแน่นี่
เอาวิ่งนี่แหละค่ะวิ่งเอาวิ่งไปแง่
อันนี้เขาเรียกวิงเหรอ
นี่แหละค่ะวิ่ง
เอาเหรอ
แม่นค่ะก็เอาเขาแง่ใส่ในนี่
เอาเบอร์แมนแนวซ่อนป่าป่ะนี่
ไปสอนปลาก็ได้แง่ไข่มดแดงได้สารพัดประโยชน์ค่ะ
เอาแล้วก็อันนี้เหรอมีแค่นี้เหรอ ได้ใส่น้ำแล้วนี่
ก็ใส่ซ้ำนี่แหละค่ะเฮียเขาได้แล้วเขาก็คว่ำลงนี่แม่ค่ะ
ไอ้ไปดูซิมันอยู่ตรงไหนน่ะ ไอ้แม่
ไปก็รับน้ำก่อน
มาค่ะมา
ไหนเดี๋ยวนี้ไหนเดี๋ยวนี้
นี่ค่ะเฮียอยู่นี่นะ
ทำอะไรกัน โอ้ ไหนเดี๋ยวนี้ป้าเนี่ยไหนเดี๋ยวนี้
โอ้ย หางบักไงนึงค่ะ
ป้านั่นนี่
โอ้ มีห้างมดแดงอีหลีครับ
นั่นนี่นั่นนี่
ห้างบักใหญ่เลย
ฮันเดฮันเด
หางบักไง
ครับ
โอ้ย
มาลักตาดีแท
มันไข่อะเด้ค่ะน่ะ
้
ใคร
มันไข่แล้วน่ะ
เอาไอ้มันแย่ยังไงทีนี้น่ะ
นี่แหละค่ะไม่แง่แง่แง่
เนี่ยเก่า มองไม้แหลมๆ
ไอ้ตั้งไหน
เลย
นั่นแง่เข้าไปเลยครับมองไม้แหลมๆนะครับแง่เข้าไปในห้างมันนะครับเนี่ย
โอ้ยค่ะเฮีย
เอา
แย่งใช่ป่ะ
แง่เอาแง่
มองแหลมๆไม้นะครับแง่เข้าไปครับ
โอ้ยแง่แนวไหน
แง่ แง่มันถือกันดิ
เอาไม้ครับ เอา
โอ้ย
เอาได้บ่
โอ้ย
ไอ้
โอ้ย
มันแง่จัง
โอ้ย
แง่บ่เป็น
เอา
โอ้ย กินแม่มันแล้วโอ้ย
มดแดงกับพ่อมดแดงเลยเอาลงได้เลย
เอา
เนาะวันนี้เนาะ
นัดแย่ให้หน่อยทั้งนั้นน่ะ
กินบ่
เอาแย่ให้เนี่ย เอา โอ้โอ้
อีนี่โอ้ยพูดอะไข่บักหลายเลย
โอ
โอ้ย
้
เฮียมาเฮ็ดจังซี่
น่ะไข่มดแดงโอ้ยกัดพอแล้ว
เออ กัดอีหลี
กัดกัดเที่ยละบ้านี่
กัดข่อยแล้ว กัดข่อยแล้วบัดนี้
เข้าออกเข้าออก
โอ้ยไอ้เพิ่งกันนะ
โอ้ยไข่บักหลาย
ปา ด ปาด
ไข่มดแดงพี่น้องบักหลายคนนะเอาขันลงขัน
โอ้ ไอ้ตั้งไหนครับบัดนี้
เอา
พันมานี่พันมานี่
เอาพี่น้องเอาหนึ่งสองสามเลย
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่
เอาป้าเฮ็ดไปเฮ็ด
เดี๋ยวนี่
เออ
โอ้
ปาด
มา
โอ้ยคือได้หลายแถว
โอ้
โอ
ย้
ย
ได้ไข่มดแดงอีหลีบัดนี้ป้าได้บักหลายพุ่น
โอ้ย
กว่าสิได้มากกับมดแดงกัดเซลซะ
น่ะมีแต่ไข่
ปาด
มีแต่ไข่ตรงๆเลย
เอาทำยังไงต่อทีนี้น่ะ
คุ้มเลยบาทที่นี่
เอา ก้อยแล้วค่ะเฮีย
โอ้ย
เฮียสิไปเฮ็ดอีหยังกินบาทที่นี่
ก้อยพระเจ้าก้อยแล้วก็ทอดใส่ไข่
แมน
ทอดใส่ไข่
ค่ะโอ้แต่
แกงใส่ผักหวานก็ได้เด้ครับเฮีย
มันกัดอีหยังล่ะยาย เจ้าสิบ่ของไงก็เก่าบ่
ว้าย ปลาระวังมันโผล่เด้อปลาเด้อ
โอ๊ย
โอ้ยพี่น้อง
เอาทำยังไง
เฮียไปแกงใส่ผักหวานบ่ครับผักหวานกำลังออกแมน
แกงใส่ผักหวาน แล้วมันมีเหรอผักหวานวันนี้น่ะ บ่มี
มันทำลำสิ่งนี้บอกค่ะ
อะไรเฮ็ดหยังบัดนี้ก้อยบ่
อ๋อบ่ได้ซื้อ
ก้อยก็เคยกินแล้วเด้
ก้อยบ่แล้วครับ ก้อย
นัดทำอะไร
ใส่ส้มตำ
ใส่ตำบักหุ่งถ้างั้นเดี๋ยวเราจะทำงี้ ทำเมนูตำไข่มดแดง
ตำไข่มดแดง
ตำไข่มดแดงนี่นะเฮีย
จังไหนค่ะ
มาสร้างว่าแถวบ้านนี่
แมน มีบักฮุงเฮิมบ่
เดี๋ยว
มีอยู่ค่ะเฮีย
บักฮุงเฮิม
มีค่ะ
ดีเตรียมเครื่องส้มตำเครื่องส้มตำมีไหม
มีค่ะมี
โอเคเราเขาเจอกัน แอน นี่ครบแล้วใช่ไหมเนี่ยเครื่องส้มตำเราเนี่ย
ครบแล้วค่ะเฮีย
เอ้าแล้วเฮียจะตำไข่มดแดงยังไงครับไม่เคยเห็นครับ
ตำไข่มดแดงยังไง
ครับไม่เคยเห็นเลยครับ
แล้ว มันตำยังไงล่ะฮึ
โอ๊ย
นั่นนะสิเฮีย
ป้าก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อค่ะเฮีย
เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะมันจะตำไข่มดแดงเป็นยังไงเนาะ
ครับเฮียจะเห็นเฮียนี่แหละว่าตำยังไง
วันนี้มีอะไรบ้าง
มีส้มตำบักหุงเฮิม
ส้มตำบักฮุงเฮิมบักฮุงเฮิมแปลว่าอะไรภาษาไทย
จักเด้อเฮียเขาเอิ้นจังใด
บักหุง
มะ
บ่เฮิมเฮิม
บักฮุงเกียบซึกแม่นบ่
มะละกอหามบ่แม่นบ่เฮีย
บักฮุงเกียบซึก
มะละกอหาม
ห้าม
จัก
ห้ามเลยห้ามไม่เลยค่ะ
โอเคครับเฮีย
ต่อมาอะไร
พริกค่ะ
พริกอะไร
อ๋อพร
พริกขี้หนูพริกสวนพริกกินแดงจินดา
ิกขี้หนูสด
ต่อไปอะไร
อันนี้มะเขือพวงมะนาว อันนี้นี่คือตัว
ไข่มดแดงที่เราไป
ค่ะ
แย่มาเมื่อกี้ใช่ไหม
ค่ะนี่ตัวสำคัญตัว
หอยเปื่อยเหมื ดสู
ครับ
เอาเถอะบอกเฮีย
สัวจะได้กินเจ้าสิหาเรื่องแบบนี้เด้อ
เอาเฮียอยากแย่เนาะค่ะป้าก็ไปพ่อซื้อๆแหม่
บ่เฮีย มัน
เมื่อหลังเห็นข้างไข่มดแดงเอาหยังอันนังกระติกยิ่งอย่าไปต้องไปหาแฮไปซื้อเอาอยู่ตลาด
ถ้าแง่มามันก็ได้กินนี่สิล่ะค่ะเฮีย
เจ้าเบิ้งนี่ผิวข่อยมันเสียหมดแล้วนี่
โอ้ยเฮียมันแซ่บกว่ากันเด้เฮาได้ธรรมชาติเฮาไปแย่เองแม่เฮียครับเฮาเคยแต่ซื้อเขากิน
แง่เอาเด้อข่อยบ่เฮ็ดแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
เอาป้าก็บอกซื้อเนาะเฮียหังอยากแง่เนาะค่ะ
เฮีย เฮียสิได้รู้ว่าเวลาเพิ่นไปแย่มาขายมันเป็นจังไดไหมครับ
โอ้ยซื้อเขาโหลดเด้อ200
นี่แหละ
300 นั่น
ครับมันถึงได้แพงไงครับเฮียไข่มดแดง
อย่าไปหาเอิ่นข่อยไปแง่เด้อบัดนี้เด้ออันดับแรกเนี่ยเราต้องเอาพริกมาก่อน
โอ้พริก มีพริกค่ะ
เอ อเดี๋ยวเด้อ
อืม
นะ
มันเอาค่ะเฮียคือสีใส่หลายค่ะแค่แบบนี้
ข่อยบ่ได้ให้เจ้ากินข่อยจะกินของข่อยเอง
เอา
โอ้
น้ำตาลมาบัดนี้
อืม
มาเอาใส่บัดนี้
ใส่เยอะค่ะ
โอ้ยไปใส่หลายบัดนั้นแค่นี้ก็พอ
เอาเฮียคือตำพริกแนวนี้บ่เนี่ยเอา
เอา
แต่เกาเฮียคือจังตำแบบเอาหน้าสู่มื้อนี้เฮียคือจังเฮ็ดจังซี่มื้อนี้
ข่อยเหลี่ยมตานี่ไหม
อ๋อ อ๋อโคกทองครับ
ข่อยบ่ได้ย่านข่อยบ่ได้ย่านข่อยบ่ได้ย่านพริกอันเข้าตาก็เด้
อ๋อ
ข่อยเหลี่ยมตาแสงมันถึกอันโคกทองคำ
โอ้ย
เห็นบ่หอมไหมหอมพริกไหม
หอมนะครับหอมครับ
หอมครับหอมเนาะ อันนี้มีคนถามว่านี่ คนนี้คือใครพี่ทัศน์
คนนี้คือใคร
คนนี้คือใคร
อันนี้คือน้องนัทครับเป็นหัวหน้าห้องบรรจุนะครับ
ถ้ามันจุขวดน้ำปลาร้าไม่เต็มโทษใคร
ใช่ครับ โทษน้องนัทได้เลยครับ
เขาเรียกว่าอันนี้เป็นสามีแห่งชาติ support ดูแลทุกอย่าง
เออ
เห็นไหม
เฮียก็เหรอครับหอม
หอมไหม
เอาครับสุดยอดแล้วครับเครือเนาะป่าเนาะ
บะเขืออะไรนะบะเขือเครือเหรอ
เครือเครือ
เอาเคียเคีย อันนี้มันสีส้มหวานเนี่ยค่ะนี่
อันนี้
ไงนี่ไงเขาช่วงมีคนชอบถามว่าเอ้า
อืม
ทำไมเครื่องปรุงเราอ่ะ มีแค่นี้
อืมแม่นครับ
แล้วเราก็ไม่มีอะไรเลย
มันก็เป็นแต่สงสัยเนาะตำออกมาแล้วพันว่าแซ่บ
ตำออกมามันก็สีแซ่บ
แม่นครับ
แมนคนก็ถามหาเอ้าทำไมไม่ใส่ผงชูรส
แม่นครับเฮีย
เราอ่ะ
มันก็
สังเกตนะเวลาเราตำส้มตำเราไม่ใส่ผงชูรสนะ
แม่น แม่นครับเฮีย
ผงชูรสเราไม่ใส่
มันไม่ต้องใส่เอ้าแล้วมันจะอร่อยไหม แซ่บกว่า
แซ่บคือเก่า แซ่บกว่าใส่ชูรสอีกครับเฮีย
แมน ลองดูนะว่าน้ำปลาร้าของเราเนี่ยสูตรไหนก็ตามนะ แล้วใช้เคล็ดลับในการตำแบบนี้นะ คือเลิศ อย่าลืมนะน้ำปลาร้า12 สูตร 488
เนี้ยก็สิเอาบักนาวใส่
เอาเร
อยู่ในไข่
อีก
าก็ต้องใส่มะนาวให้มันหอมมะนาวด้วยดิ
มัน
ทีนี้
เหลือ
นาว
เรามาเลือกน้ำปลาร้า
เลยเสียเหลือน้ำ
น้ำ
เรา
ปลาร้า
ปลาร้า
น้ำปลาร้าเราวันนี้เราจะใช้สูตรอะไร
12สูตรบ่เฮีย
เศร้าต่ำจำมกเมกเด้อ
อืมเมื่อนี้บ่จำ ครับ
วันนี้เราจะตั้งใจเน้นเลือกเพราะว่าลูกค้าหลายคนเขาบอกว่าอุ้ยน้ำปลาร้าทำไมมันเยอะสูตรจังเลยคะหนูตำไม่ถูก
ใช่ครับเฮีย
นี่เราก็จะบอกอย่างนี้เหมือนกันว่าเราก็ไม่ได้กินสูตรไหนสูตรนั้นนะ
ใช่ครับ
เราก็จะแบบดูเนาะว่าวัตถุดิบที่เราตำเนี่ย มี
ครับ
เป็นรสชาติแบบไหนวัตถุดิบอะไรแล้วแล้วมันจะ
เหมาะสมกับยี่ห้อ
ใช่
เหมาะ
กับสูตร
ครับเฮีย
อันเนี้ยมันไม่ได้เป็นเรื่องราวที่เขาไม่ได้ว่าเป็นวิธีการที่ถูกต้องนะแต่เลือกจากความรู้สึกแต่สุดท้ายแล้วเอาไปชิมมันชอบใครชอบมันไม่เหมือนกันเนาะ
ไหน
ใช่ครับเฮีย
ทีนี้ วันนี้เราบักหุ่งเหิมเนี่ยมันมีความหวานอยู่แล้ว
มีหวานอยู่แล้ว
ใช่
หวานนิดๆใช่ไหม
ใช่ครับเฮีย
แล้วเนี่ย ไข่มดแดงมันจะมีความจืดใช่ไหม
จืดแล้วก็ออกเปรี้ยวนิด
เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกสูตรน้ำปลาร้าที่มีความหอมน้ำปลาร้าเป็นพิเศษ
เปรี้ยวจักหน่อย
ๆอ๋อ
กว่ารสอื่นนิดนึง แล้วก็หอมน้ำปลาร้ามีความนัวไม่ต้องออกหวานเพราะฉะนั้น
ครับ อ๋อครับเฮีย
เราวันนี้เราจะเลือกใช้สูตรไหนรู้ไหม
เอาเฮียจะเอาสูตรไหนคะ
เอาเฮียสูตรไหนครับ
สูตรไหนล่ะ
ก็นั่นสิครับเฮีย
ค่ะ
สูตรนี้เลยนี่ไง
สูตรไหนถึงจะเหมาะอ๋อฝา
อ๋อ
ฝาม่วงสูตรนง
ม่วง สูตร
โอ้สูตร
เพราะว่ามันจะกลิ่นหอมน้ำปลาร้ากว่าสูตรอื่นแล้วก็มันจะมีความแบบเค็มธรรมชาติของน้ำปลาร้า
โหนง อืม อ๋อเข้มเข้ม
ท่านผู้ชมเขาก็บอกว่า ดูคลิปไปเรื่อยๆก็เพลินดีนะเขาบอกว่าทำไมโรงงานเรามัน
อืมใช่ครับเฮีย
น่ารักแบบนี้เนาะใช่ไหม
ใช่ครับเฮียใช่ครับ
แล้วก็จะสังเกตนะครับว่าอุปกรณ์ก็เริ่มจะทองไปทีละอย่างสองอย่างเนาะ
<laughs> เริ่มจะเป็นทองกันแล้วครับ
ต่อไปปลาร้ากะสิหัวทองบ่ โอเค
<laughs>
เทเลยป้า โอ้ย วันนี้เราใช้สัก
อ
สีเข้ม
2กระ
ืม
สีเข้มน่าอร่อยนะคะเฮีย
บวยนะ นี่
โอ้
อืมอืม
นี่
เข้มข้นเลยเนี่ย หอมครับเฮีย
ห อมไหม
อืม
มันเข้มเข้มเลยสีมันเข้มเข้มอ๋อ
หอมโหน่งๆครับ อืมกลิ่นหอมโชยขึ้นมาแล้วครับเฮีย
อุ้ยดูสีนะ
ปื๊ดเป็นตาแซ่บแท้
เนี่ย สีอย่างเงี้ยคืออร่อยนะ
ครับ
ใช่ไหม
สีเข้มเข้ม
สีอย่างเงี้ยคืออร่อยนะ
เข้ม
อ
นี่เห็นไหม
สุดยอดเลย
อืมกลิ่นหอมโหน่ง
เนาะ น้ำปลาร้านี่
เอา
ๆเป็นตาแซ่บแห้ง
น้ำปลาร้าเรานะป้าสังเกตดูนะ เดี๋ยวจะตำให้ดูเนี่ยคนที่กินปลาร้ากินส้มตำเนี่ย
อืม หอม
สีอย่างเงี้ยคือเลิศ คือเลิศนะแต่รสชาติเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งโอเคทีนี้เอาเส้นมะละกอมาเลยมา
อืม อืม
เส้นมะละกอมาเลย เอาใส่เยอะไหม
ใส่หมดนี่แหละ
โอ
ปลาทุ
้
ว้าวสุดยอดเลย
เอา
อืมกิน
ดูสีดูสี
โอ้ได้กินแล้วปะกลิ่นหอมโชยออกมาแล้วครับ
ดูสี
ปาด
อย่าลืมนะ
อืม
น้ำปลาร้า488แถมโปรแกรมตรวจไต1ครั้ง
ตกใจ <laughs> อันนี้คือพิเศษนะครับเนี่ย
โปรโมชั่นเหรอคะเฮีย
กินมันแซ่บกินดูกินซุมือป่ะนี่
<laughs> มันกินดู
แถมโปรโมชั่นด้วย
นี่ดูนะดูนะ
อือหือ
โอ
สัง้เกตน้ำปลาร้าที่ดีนะ
ครับ
เป็นน้ำปลาร้าที่อร่อยนะ น้ำปลาร้าจะเคลือบเส้น
อืม โอ้ครับผม
น้ำปลาร้าจะเคลือบเส้นเรา
เคลือบเส้นมะกอ
เคยไปกินไหม ที่อื่นน่ะ คือเวลาเราไปกินอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
บักฮุ
ครับเฮีย
น้ำปลาร้ามันจะไม่เคลือบเส้นอย่างนี้นะ
งเฮิม
อ
ใช่ไหมมันจะไปกืองออกยอก
ม
บักฮุงเฮิม
นี่สิ
ใช่ครับเฮีย
ไหนมาชิมที่ป้าที่นี้นะ อ๋อคำยังไงมันบอก เอา
เอา เนี่ยคือว่าเอามดแดงใส่น้ำ
เดี๋ยวอย่าฝ่านี่คำยังไงบอก
ว้า
นี่อย่างนี้นะ
อืมหอม
นี่ก็เอินซิมอยู่บอก
แม่นครับเฮียซิมคำใหญ่ครับ
อยู่นี่นะ
อืด เป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้อง อ้ำ โอ้ยนัดกลืนน้ำลายน้ำ
เอาก็เป็นแต่แซ่บแบบเนี้ย
เป็นยังไงครับเนี่ย
เอา
แซ่บ
มันเป็นตาแซ่บอยู่เนาะมันหอมเนาะ
ไม่อยากพูดอะไรเยอะคืออร่อยอ่ะ
มันจะเหมือนของแท้
ว้าวส้มตำครกทองคำ
โอ้ สุดยอดเลย
ถาดกระถาท่องค่ำเนาะ
ถาดกระถาดทองคำ
โอ้
ต่อไปเส้นตำบักหุ่งก็ต้องท่องค่ำดิ
ทับพี่กับทับพี่ทองคำเอาเขาเสร็จแต่มะฮุงทองคำมันสิยำได้บ่ไปเนี่ย
กินหนึ่งวัน วันที่3สวดอภิธรรม
เฮียมีแต่ส้มตำตอนนี้เฮียลืมอะไรหรือเปล่าครับ
ลืมอะไรอ่ะ
เอาเฮียไปแหย่อะไรมา
แย่อะไร
เนี่ยไข่มดแดง
ไข่มดแดงไงครับเฮีย
เอามานี่เลย
โอ้ย
ตัวเป็นๆเลยค่ะ
ครับ มดแดงก็ยังไต่อยู่เลยป๊าดสดลายกับมดแดงกับไตเพราะมดแดงเนาะ
ไตงมๆอยู่ไข่เงี้ยพุ่น ปาดโรยแบบนี้เลยโอ
โอ้ ย้
ถือ
อุ้ย
โอ
อ้ืด
โรยแบบนี้เลย
ว้ายหมดกัด นี่แหละ
เดี๋ยวป้าไป
โอเค ไปหยิบไปกินเอาไปหยิบไปกิน
ไปงมๆเลย น้ำเย็นๆค่ะ
อ๋อเย็นๆเมื่อกี้ไปแหย่ไข่มดแดงร้อนมากเลย โอ้ยหิวแล้วเนี่ย
มาแล้วจ้า
โอ้ย
กินตัวสดๆเลยนะคะเฮียน่ะ
บอ อันไหนมันมีชีวิตเราก็จะไม่กิน
ไตงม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 อยู่นี่
ไม่เอาอันไหนมีชีวิตเราจะไม่กินเดี๋ยวมันจะบาป นี่มาดูนี่มาดูนี่ น้องออกไป นี่แหละป้าเขาเรียกว่า ตำไข่มดแดงนี
โอ้ ส้ม่ตำใส่ไข่มดแดง
แมนเนี่ยมันเป็นสิ นี่ไข่มดนี้นะไข่มดก็มีเนี่ย เส้นมะฮุงเฮิม เส้นมะฮุงเฮิมเนี่ย
หอม
ไม่หอมยังไงไข่มดแดงมันไม่กิน
เอาหอมปลาร้าเมียใครเงี้ย
เรียบร้อยแล้วนะครับตำไข่มดแดงของเราเนาะ ไข่มดแดงหลังโรงงานเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย อร่อยมาก ออกไปน้องออกไปฉันไม่กินเธอ ถ้าเธอมีชีวิตเราจะไม่กินเธอ เนี่ยนะเนี่ย มันจะมีความเปรี้ยวเนาะ เปรี้ยวตัวไข่ตัวมด ไม่คิดเลยนะว่าแบบ ไข่มดแดงเนี่ย หลังโรงงานเราก็มีเนาะส่วนมากมันจะขึ้นไอ้เนี่ยต้นอะไรนะต้นมะม่วงเนาะ คำนี้มีแม่เป้งด้วย คำนี้มีแม่เป้งด้วย แม่เป้งมันจะเปรี้ยวๆเนาะ เข้ากันมากเลย อร่อยมาก คนไหนนะครับที่ไม่เคยกินเมนูนี้นะครับ ตำไข่มดแดงมะหุงเหิมนะครับ ต้องไปลองเลยนะ มันจะเข้ากันมาก รสชาติของบะหุ่งเหิมมันจะออกรสหวานๆนิดๆนะครับ มันเป็นมะละกอที่ยังไม่สุก มันจะไปทางหาสุกนะครับ แล้วเราก็ เอาไข่มดแดงสดๆแบบเนี้ย ถ้าไม่มีรังเนาะ ไปซื้อเข้าเถอะ เพราะว่า เปื่อยเหมือนแหละนี่ แล้วมากินนะ แล้วเอาใส่ไข่มดแดงโปะแบบนี้เนาะ แล้วมากินคือแบบอร่อยมาก ว้าวมาก เนี่ยถ้าไปซื้อเขาประมาณ 200-300 อ่ะ โชคดีที่โรงงานของเรามันอยู่ติด สวน อร่อยมาก ถ้าใครยังไม่ลองกินเมนูนี้ไปลองทำกันดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ โปร 12 สูตร 488 นะครับ สั่งจองทำมาได้เลยนะครับ ส่งฟรีนะครับ ด่วนๆนะครับ ปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เผ็ด เดี๋ยวอร่อยเดี๋ยวจะขอกินต่อนะครับ โอเค บ๊ายบาย